สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องของวัยรุ่นกับการเจริญเติบโตตามเกณฑ์มาตรฐานครับ ต่อจากในคาบครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาเลยครับ สุขบัญญัติแห่งชาติครับเพื่อการเจริญเติบโตที่สมวัยนะครับมาดูหัวข้อนะครับตัวสีฟ้าแนวทางการปฏิบัติตนตามหลัก สุขบัญญัติแห่งชาตินะครับซึ่งครูบอกประจำว่าหลักสุขบัญญัติแห่งชาติมีทั้งหมดสิบประการนะครับ ด้วยการซึ่งในแต่ละประเภทนะครับ มีแนวทางการปฏิบัติตนตามหลักนะครับสุขบัญญัติแห่งชาติกำหนดไว้ ก็คือหนึ่งก็คือการดูแลรักษาร่างกายและของใช้สะอาดนะครับ อาบน้ำให้สะอาดทุกวันนะครับอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งและสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองครั้งครับ ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอนะครับถ่ายอุจจาระ ให้เป็นเวลาทุกวันนะครับใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะครับไม่อับชื้นและเหมาะสมกับ สภาพอากาศนะครับจัดเก็บของใช้ให้เป็นระเบียบนะครับนี่ข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปข้อที่สองก็คือการรักษาฟันให้แข็งแรงนะครับและแปรงฟันทุกวันอย่าง ถูกต้องนะครับแปรงฟันและลิ้นให้สะอาดอย่างทั่วถึง อย่างน้อยวันละสองครั้งหลังตื่นนอนและก่อนเข้านอนนะครับบ้วนปากให้สะอาดทุกครั้งหลัง รับประทานอาหารหรือกินอาหารเสร็จนะครับ ล้างแปรงสีฟันให้สะอาดทุกครั้งหลังการแปรงฟันนะครับ และตั้งหรือแขวนไว้ในที่อากาศถ่ายเท กินผักผลไม้เป็นประจำเพื่อเสริมสร้างฟันให้แข็งแรงนะครับตรวจสุขภาพในช่องปากด้วย ตนเองอย่างสม่ำเสมอและไปพบทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ หนึ่งครั้งนะครับ การหลีกเลี่ยงการกินลูกอมนะครับทอฟฟี่หรือขนมหวานที่เหนียว ไม่ใช้ฟันกัด ขบของแข็งๆนะครับหรือใช้ฟันผิดหน้าที่นะครับ อันนี้คือเรื่องของการรักษาฟันให้แข็งแรง นะครับ ต่อไปข้อที่สามครับล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังขับถ่ายนะครับ ล้างมือสะอาดอย่างถูกวิธีนะครับด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้งจนเป็นสุขนิสัยนะครับจำไว้เลยทั้งก่อนและหลัง นะครับการเตรียมนะครับปรุงกินอาหารและการสัมผัสผู้ป่วยนะครับ ล้างมือทุกครั้งหลังการใช้ห้องน้ำห้องส้วมนะครับหลังหยิบจับสิ่งสกที่สกปรก จับต้องสัตว์ทุกชนิดและหลังกลับจากโรงเรียนนะครับทำงานหรือกลับจากนอกบ้านนะครับต้องมาล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับ ห้ามใช้มือ ที่ยังไม่ได้ล้างนะครับจับต้องบริเวณใบหน้าเพราะจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ ร่างกายนะครับทางเยื่อบุจมูกและตานะครับรวมทั้งใบหน้าสกปรก นะครับมีโอกาสเกิดสิวได้ด้วยนะครับในวัยของเรานะครับวันนี้ครูยกตัวอย่างแค่สามข้อนะครับ ต่อไปเป็นใบงานนะครับ ข้อที่หนึ่งการล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารมีผลดีอย่างไรครับ ให้เราตอบมานะครับ ต่อไปข้อที่สองครับการตรวจสุขภาพในช่องปากจำเป็นจะต้องตรวจหรือไม่นะครับเพราะเหตุใด ให้นักเรียนตอบมาเช่นเดียวกันครับ ต่อไปดูข้อที่สามครับเรามีวิธีการดูแลร่างกายให้สะอาด อย่างไรบ้างครับ ให้นักเรียนตอบมาเช่นเดียวกันครับทั้งสามข้อนะครับ พบกันใหม่นะครับ ชั่วโมงหน้านะครับ ฝากนักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ